สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็มากราบนมัสการปู่กลางดง ตอนนี้ก็ยังรอเจ๊จินดาอยู่ค่ะ เพราะว่าเจ๊จินดาก็กำลังสิมาถึงเนาะค่ะกับสิได้เข้าไปกราบปู่พร้อมกันกราบปู่ถามแนวทางนำปู่พร้อมกัน งวดที่แล้ว ปู่ฝันว่า มนทการขับรถชนกำแพงเข้าไปด้านใน หมายเลขทะเบียนรถของมนทการกะ6104ค่ะท่านผู้ชม แล้วแอดก็ถามพระอาจารย์ว่าหมาพระอาจารย์มีจักตูพระอาจารย์เพิ่นก็เลยบอกว่าหมาพระอาจารย์มี18โตวสันแล้วว่า เหลืออยู่18โตวก็แสดงว่าพระอาจารย์เพิ่นก็บอกถือเทิงบนเทิงล่างบางคนเพิ่นจับเอาความเว้าของพระอาจารย์เพิ่นก็ถือไปเนาะค่ะ เพิ่นก็โชคกับหมานนำงวดนี้งวดวันที่16เมษายนนี้สิได้ตัวใดนั่นก็ฟังเอาจับเอาคำเว้าของพระอาจารย์ดีๆเด้อค่ะ
ไม่ออกอีดีได้เลขกำลัง มี1มี7มี1มี8มี9มี2แต่เลขที่จะบ่มาที่บ่มีคือ0 3 4 6
0346เลขที่บ่มา
บ่มา
72 71 73
มีแบบ
เจตู
อยู่ในเลขตารางเลขกำลังวันแต่ว่าเลขที่พระอาจารย์มากส่วนตัวเดี๋ยวสิเขียนให้
ค่ะ
สิล่องเขียนให้เรื่องว่ามันสิเป็นยังไง
ค่ะ
อย่าลืมได้กลับไปเดี๋ยวเอา
จ้าจ้าเดี๋ยวเจตูสิ
น้ำมันใส่ถุงเดี๋ยวบอกอันขยับใส่กันเอาเด้อ
นะครับ
มันจะบ่ขาม
ครับอาจารย์เอาไว้ครับ
ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ฟังพระอาจารย์เพิ่นอธิบาย
เวลาพระอาจารย์บอกพระอาจารย์สิให้รายละเอียดแล้วก็ให้โยมผู้เพิ่นเขาเจ้าเห็นว่าเพิ่นจังไปจับเพิ่นถือ
เออเออชัด
6
เอาขึ้นอีกจักหน้อย
ขอเลขบัญชีพระอาจารย์
เอาใส่ได้
เออ
6อยู่นี่แม่นบ่
หรอเมื่อกี้
ของแม่นั่ง
6อยู่นี่แม่นบ่เอาฟังเด้อตั้งใจดี
เราบอกก่อนนะเราบอก
เอาฟัง
6แลนมันสิแลนมาหา1มันสิขึ้นมาแค่เลข8มันจะบ่ข้ามกันมันจะบ่ข้ามใช้ได้ตลอดชีวิตพระอาจารย์เคยบอกไปแล้ว
มันสิแล่นขึ้นฮอดจอมนี่
มันจะอยู่แค่
ค่ะ
คันแม่นขาสั้นก็อยู่แค่นี้เที่ยวก้อนคือกันเที่ยวก้อนออก8
ค่ะ
6 7ใช่ไหม8อยู่นี่มันแล่นลงมาหาเลขของมันสิมาหาแค่เลข7เท่านั้นมันจะบ่ข้ามมาพี่เลย
ค่ะ
มันสิใช้ได้ตลอดชีวิตจำพระอาจารย์บอกว่าให้แคบไว้แล้วก็เอาไปเฮ็ดเองก่อนที่ซื้อเรียก3ตัวต้องเสี่ยงก่อนสิเป็นเซรหัสทรัพย์3ตัวหรือลอตเตอรี่หรือหยังก็แล้วแต่เนี่ยให้มันอยู่ประมาณนี้นั่นล่ะอย่าให้มันข้ามไปใส่ได้
ช่วงนี้มันสิเป็นเลขหลักร้อยเห็นบ่อาจารย์นะ
ทุกเบิดทุกหลักเลขมันไม่อยู่แค่ 10ตัวนี่แหละ
บอกครับ ครับ
แต่ว่าเป็นอย่างคือกองสลากเวลาข้อมูลลูกบอลเป็นอย่างมันคือบ่ข้ามกันเป็น10 20 ปี30 ปีก็ไม่ข้ามมันสิมีรอบ20 ปีที่ผ่านมาที่มาออกหา1 หา9งวดก้อนนั้นอันนั้นพามันพาเลย
ค่ะ
งวดเดียวเท่านั้นนอกนั้นบ่มีอันนี้เพิ่นใส่มาตั้งแต่สมัยโบราณพระอาจารย์ได้มาจากปู่ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาเงียบเพิ่นมาทำบุญ
แม่นวลหนูยาน
ไม่เอาลูกไม่เอา
นะคะตกใจเบิดเนาะค่ะเนาะ
เจ้าที่เขามาบ่
พระอาจารย์เอาเพิ่นนั่น
แม่นเอาใส่ข่อยแน่นี่
เอาเพิ่นเข้าไปไว้ในบ้านแล้วแต่
บ่เจ้าถ่ายทอดสดหรือบ่
แม่น
เพิ่นหลอดออกมาได้ อันนี้คือ
นะคะ
ผู้ใดสิเสี่ยงอันลอตเตอรี่ก็แม่จินดาหรือใครก็แล้วแต่กับเบิ่งซะก่อนจะซื้อเลขขามเสียน เพิ่นก็สิเป๊ะกว่าเก่ามันสิเป๊ะออกมาเลย มันมีแค่เลข10ตัวนี่แหละแต่ว่าข้อมูลลูกบอลเป็นอย่างมันจังบ่ขามกันจักเทื่อแค่นั้นเอง คือจังตัวอย่างพระอาจารย์เฮ็ดให้เบิ่งจังซี่ไหม นี่มันออกมันก็บ่ขาม
ครับ
6อยู่นี่6อยู่นี่มันก็แล่นหาเลขหนึ่งมันก็มาหาเลข8แค่นั้นเองก็บ่ขามแต่ว่า2ตัวนี้ขาม1 8 6ขามบ่ขามไม่ออก6 8 1ในบัดนี้6อยู่นี่เลข8อยู่นี่เลข1อยู่นี่ขามบ่ออก
ครับ
เป็นเลขข้ามเศียรพระ
มันไม่ออกอันนี้คืออธิบายที่จังเมื่อนี่คือการอันเก่านี่เห็นบ่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ สองอันนี้ขาม อันนี้บ่ขาม เนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างให้เบิ่งเฮาสามารถเอาไปเฮ็ดได้เลยไปจับไปเฮ็ดได้เลย อ่ะเอาสรุปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์สิเขียนอันนี้ให้บัดนี้
บัดนี้พระอาจารย์จะเขียนตัวเลขให้เด้อพี่น้องบัด
งวดวันที่16แม่นบ่
แล้วว่ามันสิมาลอยก้นอีกเด้อหาเก้างวดนี้
เพิ่นว่าบ่ได้ยินเลยเพิ่นว่า
พี่น้อง
งวด
เบิ่งเอาพี่น้อง
หาเก้างวดนี้จะถิ่มเด้อหาเก้ากับ 81
ว่างสิมาร้อยคนเด้อ 59 งวดนี้ว่าซั่น
ค่ะ
หาเก้ากับ81 81มันอาจสิมาข้างล่างมันจะถิ่ม มันมักลอยหลังน้ำก้นมาน้ำก้น
แม่นค่ะตัวเลขพระอาจารย์นี่
6 8ก็ลอยหลังมาน้ำก้นตลอด
ออกน้ำก้น
สิออกน้ำก้นเด้อค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดเป็น FC กำลังติดตามอยู่
มี FC ตัวจริงเพิ่นได้ทุกงวดนะครับ
ได้ทุกงวด
งวดหนึ่งหันก็ถือ
ได้ทุกงวดนะคะ
เพิ่นถือ
ครับ
เบิ่งก่อนนะคะฟังปูเพิ่นเว้าก่อนนะคะเนาะ
เลิศสุด ผู้ได้หลายก็หมู่สิประมาณ 38,000นี่แหละ
เจ็ด
ครับ
38,000แล้วก็ผู้ละ 20,000ผู้ละหมื่นกว่าผู้ละหมื่น
ขอเบอร์โทร ขอเบอร์โทรพระอาจารย์ในเด้อจ้าว่าซั่น เดี๋ยวก่อนครับให้เราจด
แล้วสิบ่ได้เอาละ
ผู้ใดมีใบบรรทัดขอไม้บรรทัดนี่
ออกใหม่บรรทัดอยู่ในกระเป๋า นะ
จะเบิ่งให้ข่อยแหน่เด้อ
ขึ้นมาอีกคือเก่าล่ะปูนี่มันมีพระกูเลยอยากไว้
ครับเดี๋ยวเอาเบิ่งให้
อยู่กับให้
อย่าใส่หน้าเพิ่นกับพ่อเนาะค่ะเนาะ
ดอก
นะ
เบิ่ง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อก่อนเนาะค่ะเนาะ
ยับใส่ให้น้ำนะเด้อพอ
อย่าไปซื้อเลขขามเสียน
อันนี้ค่ะพระอาจารย์
เสียงเบาเนาะค่ะบ่ทันได้มีไผเว้าค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวสิเขียนอันนี้ให้เบิ่ง
นี่แต่เจจินดา
แม่น
ก่อน
คันเว้าหลายก็สิสวนกันพี่น้อง
สิเขียนอันนี้ไว้ให้เบิ่งก่อนเลข
เดี๋ยวถามปู่เพิ่นก่อนนะคะพี่น้องค่ะเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยว
มาเอาเลขน้ำเพิ่นค่ะงวดบางยานี่ เพิ่นเขาสามโตตรงอ่ะได้ยินบอกไปค่ะเสียงผู้งามๆเลยค่ะ
หนู FC เฮฮาจากนอร์เวย์จ้าว่าซั่น
แม่เจตู้หัวรอข่อยมา
ครับ
นี่แหละค่ะ
เอาตอนนี้ตั้งใจเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งใจเบิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าของเพิ่นเข้าสามโตทุกงวดทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ได้ยินเสียงผู้งามๆเลยค่ะ นะคะ
เสียงดังฟังชัด
เสียงดีฟังชัด เจเสียงเบาค่ะ โอ้ยพาเพิ่นกำลังคำนวณอยู่ ใจเย็นๆนะคะนะ
ยกใส่มือลองสิก็ได้ครับ
นะคะ
ของเจ้าผู้เดียวยัง ง่าย
คอยยืนเลยบอกว่าได้แล้วบ่กล้ายืน
มือกลัวแล้ว
บ่รู้คือกันนะคะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังใส่ คิดคำนวณอยู่นะคะใจเย็นๆนะคะ หมากับเฮาขนาด
อันนี้เป็น อันธรรมดาต้องทำใจศูนย์พักพิงของเขา ตอนนี้จะเป็นบ้านของน้องหมาเขาอาศัยเขาอยู่ อาตมาก็ยังอาศัยน้องหมาอยู่เลย อันนี้จะเป็นเลขชอบมากส่วนตัวซื่อๆเด้อเขียนให้เด้อเดี๋ยวสิเขียนให้
โอ้ก็เปิดประตูเอง เปิดประตูออกมาแม่
เอาเขาเข้าไปแล้วเขาหลอดออกมาได้
ย่างบ่ได้เลยเนี่ย สิซ่องเบิ่งข้างหลังนี่ก็ย่านหมา
อ๋อเขาบ่กัดดอกเจ๊ว่าเป็นหยังเข้าไปได้อยู่
มนทการเพิ่นบ่มักซื่อๆดอก
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นบ่
ทิปยังมาเอาให้สิจับใส่มือก็เครียดค่ะ
แม่น
แล่นพุ่นน่ะ
มันก็คือว่าเนาะมัน ดวงนั่นเนาะค่ะ วันนี้ล่ะเพิ่นจะให้สามตัวตรง
เอาอยู่ฝ่ามือเจ๊จินดาตัวใดก็
72
อยู่นี่ขีดเส้นใต้ให้เลยนะครับ
จังไหนค่ะ เจ้าเมื่อยบ่
ถือมัดสุโตเลย พี่น้อง FC เอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
คือเต็มแล้วเดี๋ยว
2
เขียนว่าเด่นตัวนี้เด่นตัวนี้เขียนน้องนี่เขียนเดี๋ยวตัวนี้มันสีเขียน
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ
ก็ยังไม่พูด
บ่ได้เว้านะครับ
ยังบ่ทันได้เว้าเนาะเนาะวัดอยู่ทางใดเนาะพอเฮฮา
เขียนนานจังอย่าใจ
บ่ต้อง บ่ต้องบอกรายละเอียดสถานที่ ให้ใส่น้ำแฝงแล้วก็อันนั้นน่ะพากันใส่
บ่เพิ่นถามมาซั่น
อยู่อุดรบอกอยู่อุดร
เพิ่นถามมาว่าวัดอยู่ทางใดเนาะเจ
อยู่ในป่าค่ะ
เด้อครับเจกินดาว่าซั่นเนาะ อันช่องเกตูถามเจกินดา เฮ้ยเสียงซื่อเสียงนางดังอีหลี เพราะว่ามานํกันเนาะค่ะเนาะถามไผก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วน้องหมาให้โชค น้องหมา18 ตัว
8 กับ 9เด่นล่าง
แต่ขนาดเจตูกันมาสุมือกันยังหลงอยู่พี่น้อง
เน้นตัวนี้ อันนี้ให้ตามติดอย่าถิ่ม
เน้นเน้น85
ให้ตาม59
59ทิ้งไม่ได้ ต้องตาม
บทท่านน่ะมีไผเว้ามันก็เลยบ่เสียงเบา
ตอนนี้เฮาเบิ่งแต่มือกับพ่อนะครับ
เบิ่งแต่มือกับพ่อค่ะ
กำลังใส่สมาธิ
ใจเย็น
ตัวเลขก็ว่าท่านเห็นหรอกพี่น้อง FC เพราะว่า ตอนนี้กำลังรอ มันสิมาตั้งอยู่หมองนี้ละหมองเลขขามเสียนนี่ละ
ครับ
เดี๋ยวสีเหลืออีกช็อตหนึ่งคือเลขที่บ่ต้องซื้อเดี๋ยวสิเขียนให้พระอาจารย์อธิบายฟังก่อนเด้อ
ถ้าตั้งตรงๆเนี่ยว่าซั่น FC ก็ได้
จับตัวนี้เห็นที่เพิ่นแน่
ตรงบ่ได้ค่ะ มันหลายช่อง
หลายๆจ้ะ
หลายช่องมาก พระอาจารย์ตูดเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ
เออถอยไปอีกครับ
แมนค่ะถอยไปอีกจังค่อยสิเห็นหมดทุกช่อง
ครับ
แคปไว้นะพี่น้องเนาะแคปไว้นะคะ
เป็นหยังพระอาจารย์ใช่ละ
ฟังมา
เป็นหยังพระอาจารย์คือเขียนให้หกตัวล่องเบิงอันนี้ให้หกตัวเลยเด้ล่องเบิง
โอ้มีหอดหกตัว
179528มีไหมอ่ะแม่จินดาทะเบียนลอตเตอรี่เอ้ยลอตเตอรี่มีไหมเอามาขายเพื่อนๆเลยเดี๋ยวนี้เลย
หายหา
179528มีไหม
28ฟันไปที่กองฉลากนะคะ
หกตัวเลยเนาะ
ๆหกตัว
รางวัลที่หนึ่ง
ที่พระ
พระอาจารย์ล่องเขียนให้เบิ่งซื้อชอบส่วนตัว
ชอบมากส่วนตัว
179528คันผู้ใดมีก็ไปนั่นคันสั้นคันว่านี่ก็ไปตัดเด่นสามตัวเด้ออันนี้รหัสทรัพย์ลอตเตอรี่รัฐบาลเด้อบ่เกี่ยวกับแนวอื่น
ไว้บางบอก
อันนี้คือ มันอยู่ในกำลังวันมีทุกตัวพระอาจารย์ก็เลยจับหลักลอยใส่ให้ซื่อๆผู้ใดบ่มักตัวนี้เป็นแต่ก็ไปรูดเอาเอง
อ๋อได้แล้วฮะได้แล้ว
เหมือนเดิม ก็คือจับอันนี้ให้ซื่อๆแต่นี่มันเป็นเลขกำลังวันเลขอยู่ในตารางเลยนะ
ตรงนี้เราแล้ว
มันเป็นเลขอยู่ในตารางเลย
ค่ะ
71 72 82นี่อันนี้หลักลอยนี่จับให้ซื่อๆผู้ใดบ่มักก็ไปจับเอาตัวไหม
นี่หัวมันเห็น
กำลังมันมีทุกตัวไม่มาแค่ไม่มีแค่นี่เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ก่อน
แต่ช่วงไหนได้ช่วงกับมัน
เลขที่ไม่น่าลงทุน อาจารย์กำลังจะเขียนให้นะครับ
บ่ชัดเลยว่าจันเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆ
เลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ
ไม่มี
โอ้ตายแล้วลอตเตอรี่เขาจะได้ขายบ่บัตรนี่
ก็ได้ขายอันเด้อัน28นะ 528 นะ
นั่นเอง 28 78 71อันนี้
เจ้ามีจักใบเจ้าก็ไม่ใหญ่ครบทุกคน
72
อ่ะ
จินดาเอาไว้หมดแล้ว
คือความหมายของพระอาจารย์คือบ่มีบ่มานี่หมายถึงมันบ่มีอยู่ในกำลังวันบ่มีจักบ่มีสามบ่มีสี่
คือ 0 3 4 6
0346 นั่น
เท่านี้ นอกนั้นมาหมด
เพราะว่าเลขที่รหัสทรัพย์ที่เขียนให้นี่มันจะบ่มีมันนี่อันนี้เป็นกำลังวันเต็มๆเลยมีทุกตัวนี่คือกัน นี่มาบอกถึงข้างล่างทางนี้เนาะ
ค่ะเด่นลาง
เด่น เน้นตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่าอันนี้คือยันมาเตะกล
ครับ
ให้ตามติดให้ตามติด
59 ตามติด 59ตามติดกับ81เนาะค่ะเนาะ
แต่มันอาจจะมาออกข้างล่าง
แต่ว่าอาจารย์เน้นให้ก็คือ85เนาะค่ะ ลาง
บ่ได้
เดี๋ยวรอเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่ง
รอแป๊บนะคะรอแป๊บนะคะพี่น้องขารอแป๊บนะคะ
มันช่วงโพดมันไล่
เข้ามาแล้วกดแชร์ให้คนผู้งามเลยนะคะเด้อ
ผู้บ่ผู้งามก็แซ่ให้น้ำแน่เด้อ
เข้ามาแล้วกด
แม่น
เห็นชัดไหมเขียน
แชร์ให้คนผู้งามหน่อยค่ะเดี๋ยวจะขอหาหน่อยนะคะ
เขียน
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไปบ่
นี่ก็สามารถเอาไป
บังบ่ บ่
พิจารณาไปอันนี้เอาใส่เฮาใส่ปัญญาเฮาเฮ็ดจังไดเฮาสิได้ใจอันนั้นจังไดเฮ็ด
พ่อบ่จำ
อันนี้พระอาจารย์ก็คือหมายถึงบอกถึงวันละสรุปก็คือรูดอันนี้ให้ซื้อผู้ใดบ่มากก็ไปรูดเอา
เอามาทางคุณบัง เอาได้มาเมื่อ
เป็นกำลังวันทั้งหมดเลย
ตัดแดดตัด
อันนี้คือ
เลขไม่มีไม่มา
คันผู้ใดมากกับสามารถสิไปเอานั่นได้เด้อบ่จำเป็นว่าจะต้องมาฟังพระอาจารย์เว้าอย่างเดียว ที่ว่า0346นี่คือมันไม่มีแล้วมันไม่มาอยู่ในตาราง อันนี้มีหมดอันนี้แค่นี้นะ
มันมาอยู่ในตารางแค่นั้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมันบ่อยู่ในตารางมันบ่อยู่ในกำลังวันมันบ่มีในตารางมันบ่มีแต่ว่าม้วนนี้มันผันมีอยู่
0346 มันบ่นี่ฮะ
ปูบ่ได้จับคู่เป็นมาค่ะวันนี้เลขที่ไม่มีเลขที่บ่ลงทุน
มีจับอยู่บ่ได้เขียนให้เดี๋ยวให้เพิ่นทายนี่ก่อน
ไม่มีไม่มาเนาะค่ะ
แคปไว้ก่อนนะคะแคปไว้ก่อนนะคะพี่น้องขา
เพราะว่าสมุดมันมีเล่มนี้ก็เลยสิเดี๋ยวเขียนให้อีกได้อที่ไม่
อันนี้คือตัวที่มันมานำกันเนาะค่ะนี่
ใช่ เลขบ่ข้ามเศียรพร้อมเด้อที่จับให้ทุกหางนี่นะ
เลขที่มาด้วยกันค่ะ
อ่านจักบาทเนี่ยพอให้ห้า
มันจะมี
อ่านจักบาทเนี่ย
มันจะมีอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นหนึ่ง
272 572 772 872 972ค่ะพี่น้องจัดจวดค่ะ
สองตัวเด้เจ๊
สองตัว 71แล้วก็72แล้วก็82ค่ะพี่น้องจัดจวดค่ะ
ล่าง
ค่ะ มาด้วยกัน
เลขไม่มาด้วยกัน 0346ค่ะพี่น้องสิได้ขายบ่ได้ลอตเตอรี่
ต่อไปเป็นล่าง
ล่างเจ๊ล่าง
เด่นล่างนะคะ มี8กับ9นะคะ พี่น้องค่ะ85ไปที่เน้นนะคะ พี่น้องคะตามนะคะ ตามคือ59ต้องติดไว้นะคะ
ตามติด
นะคะ81ต้องตามติดไว้ด้วยค่ะพี่น้องขาจัดจวดค่ะ
นี่
ครับ
ยินบ่พี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
ได้ยินชัดเจนเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะ
ชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะชัดเจนนะคะ
เดี๋ยวพระอาจารย์สิเขียนเลขก็ต้องซื้อได้ไหม
ครับ
เอาบัดนี้เลขบ่ต้องซื้อเนาะค่ะ
ทีนี้เลขไม่ต้องซื้อค่ะ แต่ว่าต้องซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะปู่ค่ะ นะคะ
ปากกามันซึม
ตายตาย
ลอตเตอรี่มันมีรางวัลที่ 1ถึงรางวัลที่ 5
ลอตเตอรี่นะคะ มันมีรางวัลที่ 1ถึงรางวัลที่ 5นะคะ ใครถูกรางวัลที่ 6นี่ถือว่าเสียใจไปนะคะ
ได้ตลอดละเจ๊ตู่รางวัลที่
เดี๋ยว
6
ชัดๆๆๆ
รางวัลนี้จะรางวัลที่ 1